สวัสดีค่ะ <coughs> นะคะ ก็สามทุ่มได้มั้งนะคะ เรามาคุยกันเรื่อง คนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดนี่ เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าลำบากใจนะคะ คนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดเลย คนอื่นผิดหมด ตัวเองถูกหมด อะไรที่ตัดสินว่าผิดแล้ว ก็ยังว่าไม่ผิด ตัวเองถูกหมดนะคะ เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ในหลายๆคนที่มีนิสัยอย่างนั้นนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ คนอย่างนั้นน่ะ เขาไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะ เขารู้สึกสบายสบาย ไม่เครียด ไม่หงุดหงิดนะ เพราะว่าจิตใจของเขามีความคิดที่ว่า กูไม่ผิด กูไม่ผิด คนอื่นนั่นแหละผิดนะคะ แก้ยากนะคะ ดิฉันเห็นมามากแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รอบๆตัว หรือว่าคนใน เอ่อ หมู่ข้างนอกนะคะ หรือว่าคนในหน่วยงาน คนในสังคมแนวไหนก็แล้วแต่ ถ้าเจอคนประเภทที่ว่ากูไม่ผิด กูไม่ผิดเนี่ย หนักใจเอาการเลยล่ะค่ะ หนักใจนะคะ ถึงแม้นว่าเราเจอคนแบบนั้น เหนื่อยใจนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าแก้ไขกับคนประเภทนั้นได้เนี่ย ถอยห่างเถอะค่ะ อย่าไปเถียงเลย ไอ้ประเภทที่ว่ากูไม่ผิดนี่อย่าไปเถียงเลย ปล่อยมันไปนะคะ เดี๋ยวมันก็หนักเข้าหนักเข้า ความเพ้อเจ้อ มันก็จะลุกลามไปจนอายุแก่เฒ่า แก่เฒ่าแล้ว <laughs> ก็ยังเพ้อเจ้อด้วยคำว่ากูไม่ผิดอ่ะ กูไม่ผิดอ่ะ กูถูกอ่ะ เนี่ยนะคะ ลูกหลานก็บางทีก็เหนื่อยหน่ายนะคะ เพื่อนฝูงก็เหนื่อยหน่ายนะคะ รอบๆตัวเรานั้นมันมีหลากหลาย มีทั้งคนหลายแบบนะคะ ผิดบ้าง ถูกบ้าง ทุกคนมีกันหมดนะคะ แต่ที่ตัวเองไม่ผิดเลยนี่มันไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะ ได้ดูข่าวจากช่องอื่นนะคะ หลายๆช่องนะคะ มีแต่ข่าวเกี่ยวกับว่า เรากำลังจะมีนายกคนใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติละค่ะ ที่จะต้องมีนายกคนใหม่ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะคะ เราก็ให้กำลังใจนะคะ ให้ให้บ้านเมืองเรา เอ่ มีเศรษฐกิจ ที่ดี มีการทำมาหากินที่คล่องแคล่ว การเงินที่คล่องแคล่วนะคะ จะได้ มีการใช้ชีวิตรอบด้านนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงไปโรงเรียนก็มีความคล่องแคล่วไม่ฝืดเคือง ถ้าเศรษฐกิจดีแล้วเราก็อะไรก็ดีหมด ความยิ้มแย้มแจ่มใสก็ตามมานะคะ ความอ่อนล้าก็กระปรี้กระเปร่า รายได้ดี นะคะ ไม่ขัดสน นี่คือสิ่งที่ ประชาชนอยากได้นะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องสุขภาพ นะคะ การรักษาโรงพยาบาลนะคะ ได้ยาดีๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ แล้วการศึกษาประชาชนก็อยากได้การศึกษาที่ดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เรานะคะ ทุกๆคนหลายๆคน อยากให้ประเทศชาติเราเดินหน้านะคะ อยากให้ประเทศชาติเราเนี่ย มีความรู้สึกว่า มัน ให้กำลังใจเราได้ มีความหวังได้นะคะ เราไม่พูดอะไรมากออกมาทักทายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระ ให้พรตัวเองนะคะ ให้พรตัวเองดีที่สุดนะคะ ให้พรตัวเองว่าอย่าได้มีความเดือดร้อน อย่าได้มีความเดือดร้อน ให้มีแต่ความสุข ให้ทำมาหากินคล่องแคล่วเจริญรุ่งเรืองนะคะ พบแต่มิตรดีนะคะ ก่อนนอน อธิษฐานแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง ให้ความหวังกับตัวเอง และความหวังนั้น บางทีอาจจะสมหวังได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ